ครับขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องทางจังหวัดหนองบัวลำภูมื้อนี้อ่าสิได้ลำอาลัยไทหนองบัวประพันธ์กลโดยคุณครูภานุพงษ์ธงศรี ซึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นในมื้อนี้ขอแสดงความเสียใจนำพี่น้องชาวหนองบัวทุกท่านทุกคนครับ โอ้ย โอ้ย ละนอ ละโอ้ยเดนอฟ้าเอ้ยฟ้ามันห้องเมืองหนองบัวเลือดไหลหลาง ละโอ้ยเดนอ บุตรตาน้อยผู้ไทยหวัง คนสัวมาเหตุหายเพราะยาบ้ามันก่อกรรม เออบาดนี้พี่น้องแผ่นดินพองของไทยคนจันไร มาเฮ็ดจนมนหมองลาสีสิน เฮโรอีนยาบากัญชา และกระท่อมห้อมสีมั่งแผ่นฟ้าสยามให้ล่วงไป คิดเบิ่งตีพี่น้องในข่าวเฟซบุ๊กมันสนุกหรือแนวใด ไปกาดยิ่งเด็กน้อย บ่ ประสีภาษาซ้ำพวมตาดำแก้มอ่อนอ่อน พ่อแม่เฝ้ากอมนอนพ้องถนอมลูกแก้วให้สุขล้นลื่นเหลือ เขาและเนื้อพ่อแม่แต่งจนครบ ได้ส่งมาโรงเรียนขีดเขียนเฮียนหู ครูสอนให้ กอกากอไก่ ลูกคำเอ๋ยลูกเอ๋ยคันว่าเติบใหญ่แล้วให้เป็นแก้วพ่อแม่คิงไผสิคิดพี่น้องคนสัวอับปีทำบ่ดีเอาเหลือ กาดยิ่งไปจนสิ้น เด็กน้อยสามสิบคนนอนบ่เตียงบ่มีดินกะบอกปืนมันเลงใส่ พ้องยางยิ่งเล่งไปใส่ยังคุณครูผู้เฝ้าดับสิ้นกะดังกัน เหตุนี้นั้นท่านควรทำคิดตองโรงเรียน คือหมองผลิตบัณฑิตเมืองบาน ในสถานเนายังความปลอดภัยต้องเป็นหนึ่ง ให้เจ้าคิดลึกซึ้งหันมาให้ส่งเสริม หม่องบ่อนใดสิเพิ่มให้เพิ่มใส่บ่ไหลหนี ตำแหน่งใดพอดี ให้แม่นมีคงเขา สาธุเด้อ ข้าไหว้คุณพระเจ้าไต่คำแก้วแก่น ตาลอดจนยังแทนผู้อยู่แม่นแผ่นฟ้ายินข้าหำฮ้อน ขอให้แก้วกำก่อนสามสิบกว่าชีวิต ไปสถิตยังสวรรค์บอนสบายพุ่นเด้อหู ผู้ขอนบพรให้เจ้าใจใสย้อนยิ่งมีวิมานแผ่นแก้วเกินฟ้าแผ่นวิมาน มีสถานเนายังเฮือนทองปราสาทใหญ่ เข้าเมื่อรับลวงได้จังมาเกิดแม่ใส่คน ผลพระลานำอยู่นำสู่นำซอย สามสิบลาอ่อนหน่อย ให้สุขลำ แม่นสุมเลิงให้สุขลำ แม่นสุมเลิงเด้อ โอ้ยโอ้ย ลาน้อยเอ้ย เอาไปดีเถิงสุขเด้อลูกหลาเอ้ยอ่ากูขอลำฝากเสียงส่ง <coughs> กูขอลำฝากเสียงส่งอาลัยส่งดวงจิตดวงวิญญาณของลูกๆทั้งสามสิบกว่าคนนี่ไปสู่สวงสวรรค์เน่าฟ้าพุ่นละเด้อสาธุ